เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ในรอบค่ำนี้ครับเรามากันที่รายงานแรกจากสื่อท้องถิ่น แมนเชสเตอร์ Evening News กันก่อนกับเรื่องของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโดยจากรายงานที่ออกมาระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มที่จะเลือกการรีโนเวทสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่าดำเนินการรื้อและก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับเนื่องจากว่าสโมสรคำนึงถึงประวัติศาสตร์ของสโมสรและสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่มีมาอย่างยาวนานทั้งยังเป็นสนามที่ผูกโยงกับจิตใจของแฟนบอลโดยเฉพาะคนที่เข้าไปชมเกมการแข่งขันซึ่งหากเป็นการสร้างสนามขึ้นมาใหม่นะครับมันอาจจะไร้จิตวิญญาณของความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของอาโบลาสื่อฝั่งอาร์เจนตินานะครับโดยจากรายงานที่ออกมาเผยว่าอเลฮันโด กานาโชอาจจะถูกทัพฟ้าขาวเรียกตัวติดทีมชุด ยู ยี่สิบ ซึ่งจะลงแข่งชิงแชมป์โลกในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดนะครับว่าฝั่งอาร์เจนตินาน่ะจะมีการเรียกตัวกานาโชติดทีมชุด ยู ยี่สิบ หรือเปล่าครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนกันบ้างโดยจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่าเอริค เทนฮากเตรียมตัดสินใจอนาคตของสองนักเตะอย่างวิกตอร์ ลินเดเลฟและก็สกอตต์แม็กโทมิเนในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับโดยฝั่งของลินเดเลฟนะครับกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากทางอินเตอร์มิลานและก็แอตเลติโกมาดริดส่วนสกอตต์แม็กโทมิเนก็อยู่ในลิสต์การเสริมทัพของนิวคาสเซิลนั่นเองครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของบลิกสื่อชั้นนำของสวิตเซอร์แลนด์โดยจากรายงานนะครับที่ออกมาเผยว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดและก็เชลซีกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเกรกอร์โคเบิลในทวันวัย ยี่สิบห้า ปีของดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งทางโคเบิลนะครับก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในซีซั่นนี้และก็เป็นมือหนึ่งให้กับทั้งดอร์ทมุนด์และก็ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับ มาที่ข่าวต่อไปกับทัศนะของเวนรูนี่ตำนานกองหน้าของทัพปีศาจแดงเรานะครับที่ดอกโรงเชียร์มาคัสแรดฟอร์ดว่าให้ทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดของสโมสรของเขาไปซะถึงแม้ว่าตอนนี้แรดฟอร์ดจะยิงไปแค่หนึ่งร้อยยี่สิบประตูและก็ห่างจากสถิติของเขากว่าหนึ่งร้อยสามสิบสามประตูก็ตามครับโดยเวนรูนี่นะครับได้ทัศนะเรื่องนี้ผ่านทาง ซี เอ็น เอ็น ว่าผมว่าพวกเราทุกคนรู้เรื่องนี้ของมาคัสแรดฟอร์ดอยู่แล้วนะแม้แต่ตอนที่เขายังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่สมัยยังอยู่กับทีมเยาวชนของสโมสรก็ตามเขาคือนักเตะระดับท็อปอย่างไม่ต้องสงสัยที่ผ่านมาเขาอาจจะสะดุดไปเล็กน้อยโดยเฉพาะกับช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าอะไรๆมันก็ง่ายขึ้นสำหรับเขานะหลังจากที่เอริค เทนฮากเข้ามาเป็นกุนซือด้วยส่วนตัวแล้วผมไม่ใช่นักเตะที่อยากจะนั่งทับสถิติแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครมาทำลายสถิติดังกล่าวนั้นได้ดังนั้นผมจึงหวังว่าเขาจะทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดของสโมสรผมได้นะซึ่งเหตุผลสำคัญก็คือเขาเป็นนักเตะที่ขึ้นมาจากทีมเยาวชนของเรานั่นเองผมเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนและหากว่าเขาทำได้มันก็จะหมายความว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับสโมสรเขาอยู่อย่างยาวนานและก็ทำประตูได้มากมายผมจึงหวังว่าเขาจะทำลายมันได้สำเร็จนะผมคิดว่าแรดฟอร์ดมีทั้งความสามารถและก็ประสิทธิภาพพอที่ทำเช่นนั้นได้ผมมั่นใจอย่างมากเลยล่ะหรืออย่างน้อยก็หวังว่าผมจะได้ส่งไม้ต่อให้กับเขาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แหละ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของพอลปาร์เกอร์อดีตกองหลังของเรากันบ้างนะครับอย่างปาร์เกอร์ได้ออกโรงแนะนำให้แมนยูไนเต็ดนะพยายามคว้าตัวคาโอรุมิโตมะปีกโตเก่งของไบรตันมาร่วมทีมให้ได้ครับในช่วงซัมเมอร์และก็หวังว่ากองทัพปีศาจแดงจะหันหลังให้กับดีลของอุสมานเดมเบเล่ปีกจากบาร์เซโลนาเนื่องจากว่าตัวนักเตะน่ะเจ็บบ่อยเกินไปครับโดยพอลปาร์เกอร์นะครับได้ให้ทัศนะเรื่องนี้ผ่านทางเมโทรสื่ออังกฤษว่าตอนนี้ผมชื่นชมคาโอรุมิโตมะปีกของไบรตันนะมิโตมะทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองหลังของลิเวอร์พูลเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆแต่ว่ากันตามตรงแล้วหลายคนก็ทำแบบนั้นได้เช่นกันอย่างไรก็ตามผมก็ชอบเขามากนะสำหรับมิโตมะเขาเล่นแบบ direct และก็ชอบอ้อมหลังฝ่ายตรงข้ามซึ่งหาได้ยากในฟุตบอลสมัยนี้ไม่มีกองหลังคนไหนอยากเจอแบบนี้หรอกและเขาก็ทำแบบนั้นได้ดีมากๆด้วยผมอยากเห็นเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าสโมสรก็ต้องปล่อยปีกบางคนออกไปจากทีมก่อนซึ่งอาจจะเริ่มจากเจดอนซานโชที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนักตั้งแต่ย้ายมาผมอยากให้มิโตมะอยู่ในทีมมากกว่าซานโชซะอีกเขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้กับไบรตันแต่ผมก็ยังกังขาเจดอนซานโชนะว่าจะทำแบบมิโตมะได้หรือเปล่าซึ่งสำหรับผมแล้วคิดว่าเจดอนซานโชควรจะกลับไปยังเยอรมนีและก็เล่นใน comfort zone ที่เขาทำได้ดีที่สุดซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ที่พรีเมียร์ลีกแต่ก็นั่นแหละหากว่ามิโตมะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดจริงๆก็ต้องคิดว่าจะเอายังไงกับมาคัสแรดฟอร์ดด้วยซึ่งเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันในฐานะปีกซ้ายแต่นี่มันจะเป็นปัญหาสำหรับสโมสรที่มีตัวเลือกดีๆเท่านั้นที่มีปีกเก่งๆถึงสองคนในตำแหน่งเดียวกันนอกจากความยอดเยี่ยมในสนามแล้วผมคิดว่าสำหรับคาโอรุมิโตมะยังเป็นการเซ็นสัญญาที่เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดีมากๆของสโมสรด้วยการได้เห็นนักเตะญี่ปุ่นที่แมนยูไนเต็ดจะเป็นข่าวใหญ่อย่างแน่นอนนอกจากนี้ในเรื่องของตำแหน่งปีกนะผมไม่อยากให้อุสมานเดมเบเล่ย้ายมายังแมนยูไนเต็ดเขามักจะมีอาการบาดเจ็บและยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากนักกับสโมสรใหญ่เขาเคยทำได้อย่างยอดเยี่ยมที่ดอร์ทมุนด์แต่ก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้นะตั้งแต่ย้ายมายังบาร์เซโลนาเขาจึงไม่ใช่นักเตะที่ผมอยากจะให้สโมสรดึงตัวเข้ามาร่วมทีมสำหรับอุสมานเดมเบเล่ผมก็มีอีกอย่างนะผมไม่คิดว่าเขาจะดีไปกว่าปีกที่เรามีอยู่ในทีมตอนนี้และนั่นก็บอกอะไรได้มากมายเลยล่ะเพราะมันจะดูค่อนข้างยากมากๆเลยนะที่เขาจะดีไปกว่าเจดอนซานโชหรือว่าอันโตนี่ก็ตามเขาอ่านออกง่ายมากเกินไปและผมต้องบอกเลยว่าผมไม่อยากให้เขาย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นไม่ว่าเขาจะย้ายไปไหนก็ตามผู้จัดการทีมก็ต้องเปลี่ยนให้เขาเป็นคนละคนกับที่เป็นอยู่ในตอนนี้ให้ได้ซะก่อนมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของมอร์แกน ชไนเดอร์ลินอดีตกองกลางของเราในยุคของหลุยส์ฟานกาลเรียกชไนเดอร์ลินนะครับได้ออกมาระบุว่าเขาสูญเสียความมั่นใจอย่างมากครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงและต้องเล่นภายใต้การคุมทัพของหลุยส์ฟานกาลแต่เจ้าตัวก็ได้ยอมรับนะครับว่าตอนนั้นตัดสินใจเร็วเกินไปครับที่ย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดโดยที่เขาไม่ได้สู้เลยแม้แต่น้อยโดยมอร์แกน ชไนเดอร์ลินนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางเดลี่เมลว่าสำหรับผมแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะแค่ผมรู้สึกเสียดายที่ผมย้ายมาผิดจังหวะผิดเวลาไปนิดนึงเท่านั้น ผมควรจะบอกตัวเองว่านายสู้มาทั้งชีวิตเพื่อสิ่งสิ่งนี้ อยู่เซาแธมป์ตันมากว่า เจ็ด ปี ดิ้นรนอย่างหนักตั้งแต่ลีกวันจนขึ้นมายังพรีเมียร์ลีก และสุดท้ายก็ได้ย้ายมายังสโมสรใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมน่าจะบอกตัวเองว่าควรอยู่ต่อสู้หน่อยเถอะ แล้วนายจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ที่ผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้เสียใจนะที่ย้ายไปยังเอเวอร์ตัน แต่ผมเสียใจที่ผมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร็วเกินไปก็เท่านั้นแหละ ผมรู้ว่าหากได้เล่นเต็มศักยภาพและมีอิสระมากกว่านี้ ตอนนี้ผมก็คงไม่ได้มาอยู่ที่ออสเตรเลียหรอก บางทีผมอาจจะยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ ในตอนที่ผมเซ็นสัญญาน่ะผมคิดว่าผมอยากจะเป็นตำนานของสโมสรเลยนะ นั่นคือเหตุผลที่ผมโกรธตัวเองอย่างมาก และมันก็จะรู้สึกแย่ไปแบบนี้ตลอดชีวิตเลยล่ะ แน่นอนผมต้องยอมรับว่าผมได้รับผลกระทบจากที่หลุยส์ฟานกาลเรียกร้องจากผมด้วยนะ ผมสูญเสียตัวตนในฐานะนักเตะไปเลยล่ะ ผมไม่เป็นตัวเองยามอยู่ในสนาม มันไม่ใช่แค่ความผิดของผู้จัดการทีม แต่มันเป็นความผิดของผมด้วยเหมือนกัน บทบาทของผมไม่เหมือนกับตอนที่อยู่เซาแธมป์ตัน ผมรู้สึกว่าการเล่นของตัวเองถูกจำกัด ผมรู้สึกว่าพวกเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวผมมากจนเกินไป ในตอนนั้นผมไม่ได้คิดถึงตัวเอง ผมคิดถึงแค่การทำให้โค้ชพอใจเท่านั้น เมื่อคุณไปถึงจุดนั้นแล้ว การส่งบอลทุกครั้งและทุกครั้งที่คุณทำมัน มันก็ไม่ใช่การเล่นอย่างอิสระแล้วล่ะ บางสิ่งคอยฉุดรั้งไม่ให้ผมเป็นตัวของตัวเอง ผมอยากจะเล่นให้ดีมากๆ และนั่นคือเรื่องที่ผมผิดหวังมากที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลยล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม